ฝึกวิทยายุทธเหรอเว้ยหืมหืมหืม หืม หืม ส้มลิ้มส้มลิ้มฝึกวิทยายุทธเหรอวะหืม หืม ดู โอ้โหเก่งเว้ย เก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งมากเลยส้มลิ้ม เก่งมากนะ หืมหืม หืม ร้ายกาจนะเว้ยฝึกเอาไว้นะเว้ย นี่นี่นี่ รู้จักส้มลิ้มน้อยไป หืมหืม รู้จักหรือเปล่า อืมอืม อืม นี่ ดูดูซะบ้างดูซะบ้างรู้จักหรือเปล่ารู้จักส้มลิ้มหรือเปล่า หืมหืม กัดเลยอ๋อโดโถ เขี้ยวใหญ่นะเว้ยเขี้ยวใหญ่นะเขี้ยวใหญ่นะ ดูดูตบเลยตบซ้ายกัดมากเลยเว้ย อืม ดูดูดูสักหน่อยดูสักหน่อยดูท่าส้มลิ้มสักหน่อย ดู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 ไม่ใช่ธรรมดานะ นั่น